สวัสดีค่ะทุกคน สงสัยกันไหมคะว่าเสาจราจรล้มลุกมีข้อดีอะไรและมีความสำคัญกับลานจอดรถยังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามารับชมกันเลย เสาล้มลุกจราจรเป็นเสาที่รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเนื่องจากมีความยืดหยุ่นสูงทำให้สามารถกลับสู่สภาพเดิมเมื่อถูกทับหรือชนอีกทั้งยังติดตั้งง่ายช่วยเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ทำให้มีการติดตั้งตามระบบลานจอดรถหรือป้อมยามทางเข้าออก การติดตั้งจะติดตั้งเป็นแนวเรียงกันทำให้รถต้องชะลอเวลาเข้าออกตามอาคารบริเวณป้อมจราจร เพื่อจัดระเบียบรถที่มีการเข้าออก ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ควบคู่กับระบบลานจอดรถเพื่อการใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสาล้มลุกจราจรทำจากพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนเข้ากับเสานั้นเสาจะล้มลงไปกับถนนทำให้รถยนต์ไม่มีรอยขีดข่วนมากนัก และเมื่อรถยนต์พ้นจากเสาจราจรล้มลุกแล้วเสาก็จะเด้งกลับคืนตัวมาอย่างเดิม นอกจากนี้เสาล้มลุกยังถูกใช้เป็นอุปกรณ์แบ่งเขตถนนและพื้นที่ห้ามสัญจร อีกทั้งยังมีสีที่มองเห็นอย่างชัดเจนทำให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ในระยะหนึ่งเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะได้ทราบข้อดีและความสำคัญของเสาจราจรล้มลุกแล้ว หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ